ครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ตอนนี้เราก็ได้นำศพของนกนะครับ เป็นนกกระหลอดนะครับ มาที่เตาของเราแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำการฌาปนกิจศพนะครับ อันนี้เราก็ตั้งศพสวดพระอภิธรรมมา 4 คืนนะครับ นี่นะครับ ศพนกกระหลอด แล้วก็ที่บ้านก็มีศพลูกไก่อีกตัวหนึ่งนะครับ เพิ่งตายเมื่อเช้านะครับ ตายโคมนะครับ ตายคาไข่ครับ ออกไข่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ดูนะครับ อันนั้นคาดว่าจะเผาวันเสาร์นะครับ นี่นะครับ ก็ศพของนกกระหลอด เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ลงเลยนะครับ นี่ครับ ค่อยๆ ลง นี่นะครับ นี่ก็เป็นธูปใหญ่นะครับ แล้วก็ตะเกียงนะครับ นี่ ต้องเร่งแรงๆ หน่อยนะครับ เพราะว่าลมแรงมากเลย เดี๋ยวจะดับนะครับ อันนี้ก็เป็นขาตั้งรูป ก็กรอบรูปนะครับ นี่ครับ กรอบหลุย อันนี้เราวาดเอาเองนะครับ วาดตัวกรอบหลุยเอง ก็คล้ายๆ นะครับ แล้วก็ผูกโบดำนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นโลงศพของนกกระหลอด เดี๋ยวเราก็จะเอาโลงลงเลยนะครับ ครับ นี่ครับ เปิดฝาโลงเลยนะครับ นี่นะครับ เลขฝาโลงนะครับ 075 นะครับ นี่ก็คือศพของนกกระหลอดนะครับ นี่ครับ เรามัดตาสังไว้นะครับ เดี๋ยวแกะมัดตาสังก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเรายกศพเข้าเตาเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจุดไฟเลยนะครับ เผาเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ติดนะครับ นี่นะครับ ก็ศพก็อาจจะไหม้ยากนิดนึง เพราะว่าเราแช่ช่องฟรีซไว้นะครับ 4 คืน 5 คืนเลยเนี่ย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ควันไม่มีออกนะครับ ภารกิจเรียบร้อย นี่คือโลงของนกนะครับ ไปก็กระห ลังลุก ลองเปิดประตูดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ปิดเลย ไฟกำลังลุกนี่ครับ เดี๋ยวตอนไฟแรงๆเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ไฟแรงแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับนี่ ติดแล้วนะครับนี่ติดถ่านแล้ว ลมก็พัดแรงมากเลยครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ควันไม่มีออกนะครับ ก็ขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ